สวัสดีครับ จุดสิ้นสุด เมืองงาวนะครับ เนี่ยถึงเข้าเขตพะเยา เข้าเขตอุโมงค์นะครับ ถึงพะเยาแล้วนะครับเพื่อนๆ ถึงพะเยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากพาไปเที่ยวชมวิวทิวทัศน์นะครับ เขาอะไร เขาแพร่นะครับ เขาอำเภอสองนะครับ ก็กลับมาทำงานนะครับ โดยสวัสดิภาพครับ เข้าเขตพะเยาละครับ แล้วก็มันมีทางสไลด์อยู่นะครับเพื่อนๆ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ให้เพื่อนๆ ชม ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ก่อนถึงมอพะเยานี่แหละนะครับ ผมเคยลงคลิปไปนะครับ ลงคลิป นะครับ เพื่อนเห็นไหม ที่มันทรุดลงไปนะครับ มันคงมองไม่เห็นมั้งนะครับ ครับ ชีวิตนะครับ การเดินทาง การต่อสู้ การทำงานต้องดิ้นรนกันนะครับ ก็ถึงที่ทำงานโดยปลอดภัยนะครับ ช่วงที่ถนนมันพังลงมาก็กำลังเร่งสร้างกันอยู่นะครับ กรมทางก็กำลังอัดบด แล้วก็น่าจะเสร็จปีใหม่ ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่า สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ไปละ